สำหรับคนที่คลั่งไคล้ซุปเปอร์คาร์การได้มาขับรถ Ferrari สักครั้งหนึ่ง ก็คงจะเป็นการเติมเต็มความฝันของเขาคนนั้น แต่สำหรับคนที่คลั่งไคล้ Ferrari แบบลึกสุดๆ การได้ครอบครองรุ่นพิเศษหรือรุ่น Limited Track Car คือความฝันสูงสุดของเขาคนนั้น สวัสดีครับเพื่อนๆ Carzaa ที่จอดอยู่ข้างๆผมตรงนี้คือ Ferrari สี่แปดแปด Pista รถคันนี้นะ เป็นรถที่ผมอยากจะมารีวิวมากๆเลย แล้วก็รอเวลามานานมากนะครับ เพราะรถรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่น lightweight ของ Ferrari รุ่นสุดท้ายแล้ว ที่เป็นเครื่องวางกลางนะครับ ซึ่งถ้าเป็นตัว lightweight ก่อนหน้าตัว สี่แปดแปด Pista ก็คือ Ferrari สี่ห้าแปด Speciale ครับ ใน gen นั้นนะเขาใช้เครื่องยนต์ เอ็น เอ สี่พันห้าร้อย ซี ซี วี แปด ไร้ระบบอากาศ และตอนนั้นเนี่ยคือแรงม้าสูงสุดของเขาคือ หกร้อยห้า แรงม้า แต่สำหรับคันนี้นะครับ พอเปลี่ยนมาเป็น generation ของ สี่แปดแปด เนี่ยเขาใช้เครื่องยนต์เนี่ย downsizing ลงจาก สี่พันห้าร้อย เหลือแค่ สามพันเก้าร้อย ซี ซี วี แปด Twin Turbo นะ แต่ให้แรงม้าสูงมากถึง หกร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แต่คันนี้นะครับมีแรงม้ามากกว่ารุ่น base ถึง ห้าสิบ ตัวทำให้คันนี้มีแรงม้าถึง เจ็ดร้อยยี่สิบ แรงม้า และรถคันนี้นะครับยังมีน้ำหนักเบากว่าตัวมาตรฐานถึง เก้าสิบ กิโลกรัมน้ำหนักรวมแค่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ กิโลกรัมเท่านั้นเองถ้าเรามาดูทรวดทรงของรถ Ferrari สี่แปดแปด Pista คันนี้นะครับเขามีการใช้แพลตฟอร์มของ body รถเนี่ยถึง สาม generation ซึ่งถ้าเป็น generation แรกของเขาก็คือ สี่ห้าแปด แล้วมาเป็น สี่แปดแปด ต่อมาที่สุดก็คือ เอฟ แปด ถ้าเรามองดูดีๆ เห็นไหมครับ จะเป็นทรวดทรงที่คล้ายคลึงกัน แต่อาจจะมีการเปลี่ยนขนาดโป่งหรือช่องลมต่างๆ ที่แตกต่างกันเล็กน้อย อย่างตรงนี้นะครับใน generation ของตัว สี่ห้าแปด เนี่ยก็จะไม่มีตัวระบายความร้อนเข้าไปที่ตัวของเครื่องยนต์ แต่ถ้าเป็นตัวของ สี่แปดแปด หรือ เอฟ แปด ก็จะมีช่องนี้ขึ้นมาแล้วสรีระของรถเนี่ยก็จะมีความที่จะคล้ายคลึงกันมากๆเลย แต่คันนี้นะครับจะมีความพิเศษมากกว่าตัวของ สี่แปดแปด ทั่วไปก็คือว่าเขาจะมีช่องระบายเป็นตัว S duct ที่จะเอาไว้ดูดลมด้านหน้าตรงนี้นะครับขึ้นมาบนฝากระโปรงเพื่อที่จะกดให้รถเนี่ยได้เกาะมากขึ้น เพราะเขารู้ว่ารถพวกนี้นะครับเป็นระบบขับหลังแล้วเวลาเร่งเนี่ยหน้าเขาจะเชิด ตัวนี้จะทำให้รถเนี่ยมีแรง downforce ด้านหน้าที่ดีกว่ารุ่นปกติด้วย ซึ่งถ้าเรามาดูไฟหน้าของเขานะครับจะเป็นไฟหน้าที่เป็นแนวยาวตั้งขึ้นมาแบบนี้นะแล้วก็มีไฟใหญ่เป็นไฟไบซีนอนแบบนี้ ถ้าเป็น generation ของสองเก้าหก ตอนนี้ generation ใหม่ๆของเขาจะเป็นแนวขวางแล้วจะไม่ใช่แนวยาวแบบนี้ ส่วนกันชนหน้าต่างๆ จุดต่างๆ อย่าง front bumper พวกนี้นะครับคือทำมาจากวัสดุคาร์บอนทั้งหมด แต่ตรงนี้ก็จะทำสี ส่วนบางจุดที่เป็นลิ้นหน้าต่างๆเนี่ยที่จะมีช่องเว้าต่างๆเนี่ยก็จะเป็นช่องที่เขาออกแบบมาพิเศษ เพื่อทำให้รถคันนี้มี aerodynamic ที่ดีกว่ารุ่นมาตรฐาน ก็จะเห็นว่ามีช่องที่เอาอากาศเข้ามา แล้วมาโผล่ด้านบนตรงนี้เข้าไป ซึ่งถ้าเราลองดูลายคาดนี้ดีๆนะครับ ลายคาดนี้จะไม่ใช่สติกเกอร์นะ นี่คือสีที่paint ลงไปที่ตัวของรถเลยนะครับ และฝากระโปรงตัวนี้นะครับ จะเป็นฝากระโปรงที่ทำมาจากคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งบานเลยนะ ลองดูสิครับ เป็น dry carbon ที่แบบสวยงามมากๆ และทำให้รถคันนี้มีน้ำหนักเบาจริงๆครับ แล้วก็สำหรับรถ Ferrari ทุกคันนะครับ จะมีแผ่นเพจตรงนี้ติดอยู่นะ แผ่นนี้นะครับจะเป็นแผ่นที่บอกว่ารถคันนี้มีการ config option อะไรมาบ้าง ซึ่งมันจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Ferrari เท่านั้นเลย อย่างคันนี้นะครับจะมีออปชันค่อนข้างที่เยอะเลยนะ ก็คือเต็มหน้ากระดาษ สอง แถวอะถ้าคนที่ซื้อ Ferrari ก็จะรู้กันว่าเฮ้ยคันนี้มีแค่แถวเดียวหรือ สอง แถว อย่างนี้เขาเรียกว่า สอง แถวเต็มก็คือออปชันแบบอาจจะยัดมาจนสุดแล้วไม่รู้จะยัดอะไรอีกแล้วนะฮะเราเข้ามาดูด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างเนี่ยตรงลิ้นหน้าเนี่ยจริงๆเขาเป็นครีบมาอย่างนี้นะ มีช่องตรงนี้ด้วยเป็นเหมือนปีกเครื่องบินนะฮะยื่นออกมา แล้วก็ด้านข้างตรงนี้ยังมีช่องที่ระบายลมมีรูพุ่งออกมาตรงนี้อีกนะครับ ทีนี้มาดูที่ล้อครับล้อเนี่ยเป็นล้อ lightweight นะล้อ forged ที่มีน้ำหนักเบากว่ารุ่นปกตินะพร้อมกับขนาดเนี่ยคือ ยี่สิบ นิ้วนะแล้วก็มาด้วยยาง Pilot Sport Cup ทู ซึ่งเป็นยางที่เอาไว้ลง track โดยเฉพาะเลย แถมยังใช้เบรกคาร์บอนเซรามิกที่มีขนาดใหญ่ถึง สามร้อยเก้าสิบเจ็ดมิลลิเมตรนะหน้าเป็นแบบ หก หลัง สี่ pot ครับทีนี้เรามาดูสปอยเลอร์ด้านท้ายนะ ต้องบอกว่ามีหลายส่วนที่น่าสนใจนะครับ ตรงนี้จะมีช่องที่เอาลมเนี่ยเข้าไปด้านท้ายเครื่องเข้าในเครื่องอีกทีนะ ส่วนด้านนี้ก็จะแยกลมออกมา ตัวนี้จะเป็นปีกขนาดใหญ่เหมือน rear spoiler หลังตัวหนึ่งเลย แล้วก็จะมีช่องระบายลมลงมาข้างล่างออกมาอีกจุดหนึ่งมันเหมือน double สองชั้นขึ้นมา ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะมีตัวของ แอล อี ดี ไฟเบรกดวงที่ สาม ขึ้นมาอีก หนึ่ง จุดด้วย ทีนี้เรามาดูด้านท้ายของรถคันนี้นะครับ ต้องบอกว่าไฟท้ายของรถรุ่นนี้มันก็จะเหมือนกับตัวของ สี่ห้าแปด นะครับ ซึ่งมันจะมีดวงเดียวแบบนี้นะ ถ้าเป็นตัวของ เอฟ แปด เนี่ยเขาก็จะมี สอง ดวงแล้ว ซึ่งเวลาเราเหยียบเบรกขึ้นมาเนี่ยไฟก็จะติดขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมฮะ ซึ่งก็จะมี สาม จุดให้เราเห็นชัดเจนเลยนะ ทีนี้เรามาดูด้านหลังเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆ คันนี้lightweight มากๆ เพราะว่าเขาทำทุกส่วนด้านหลังเนี่ยเป็นคาร์บอนไฟเบอร์หมดเลยนะ พวกนี้คือคาร์บอนหมดเลย เพียงแต่ว่าจะมีการโชว์ลายคาร์บอนบางจุดให้เห็น ให้มีการตัดกับตัวของสีตัวถังทำให้รถเนี่ยดูสวยมากๆนะ ด้านหลังเนี่ยจะมีช่องระบายลมออกมา เพื่อลดลมที่ตีอยู่ในซุ้มล้อหลังมาด้านนี้นะ ด้านนี้ยังมองออกไปเนี่ยมันเหมือนปีกเครื่องบินนะอีกหลายจุดเลยเป็น rear diffuser ที่ใหญ่มากๆนะครับ ซึ่ง diffuser ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้เอามาจากตัวของ สี่แปดแปด จี ที อี ซึ่งเป็นตัวแข่งเลอมังเลยนะทำให้รถคันนี้มันก็จะมี aero ที่ดีกว่ารุ่นมาตรฐานคือตัว จี ที บี ค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วมีdownforce ที่ดีกว่าประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วย ทีนี้เรามาดูท่อไอเสียของตัวนี้กันนะครับ ต้องบอกว่า Ferrari ตัว Lightweight อย่างเช่น สี่สามศูนย์ Scuderia หรือ สี่ห้าแปด Speciale นะครับ ถ้าเป็นตัว Lightweight นะ จากท่อไอเสียที่อยู่รุ่น base เนี่ย เวลาเป็น lightweight เขาก็จะยกสูงขึ้นมาอยู่ตรงกลางนะ แต่ตัวนี้นะครับ สี่แปดแปด Pista เนี่ย เวลาเป็น lightweight แล้วเนี่ยเขายังคงอยู่ในตำแหน่งเดิม ตำแหน่งเดียวกับ สี่แปดแปด จี ที บี ซึ่งเสียงของเขาเนี่ยก็จะประมาณนี้ครับลองฟังกันดู ก็จะแบบทุ้มๆหน่อยนะ แต่ตอนแรกก็จะมีแบบเหมือนมีวาล์วเปิดปิดนิดนึง ทีนี้เรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์คันนี้กันนะครับ แค่ผมเปิดตรงนี้นะยังรู้สึกเบามากๆ เพราะเนี่ยไม่ใช่กระจกนะ นี่คือโพลีคาร์บอเนตที่มีน้ำหนักเบาจริง เขาพยายามลดน้ำหนักทุกส่วนเลยนะครับ ครอบเครื่องต่างๆ เปิดมาเจอเป็นคาร์บอนหมดเลยนะ รถคันนี้นะครับท่อ ไอ ดี ก็ยังเป็นคาร์บอนด้วยนะฮะเพื่อที่จะลดน้ำหนักมากๆ เครื่องยนต์ของ Ferrari เนี่ยใน generation สี่แปดแปด เนี่ยได้รับรางวัลถึง สอง รางวัลนะ คือเครื่องยนต์ที่ดีที่สุดแห่งปี และก็เครื่องยนต์ที่มีสมรรถนะสูงดีที่สุดแห่งปีถึง สี่ ปีซ้อนในปี สองพันสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า คือพระเจ้าช่วยเครื่องยนต์นี้มันทั้งแรงแล้วมันทั้งดีถึง สี่ ปีซ้อนนะฮะ และรถคันนี้นะครับใช้เครื่องยนต์คือ สามพันเก้าร้อย ซีซี วี แปด Twin Turbo เจ็ดร้อยยี่สิบ แรงม้า สื่อต่างประเทศบอกกันว่าเป็นรถที่เป็นเครื่องเทอร์โบแต่มันไม่เหมือนเครื่องเทอร์โบครับ เพราะมันไม่เลยการเขาเรียกว่า turbo lag เลย และอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้รถคันนี้นะครับมีแรงม้ามากกว่าตัว base ถึง ห้าสิบ ตัว ก็เพราะว่าคันนี้นะครับมีการปรับเปลี่ยนระบบทางเดินอากาศใหม่นะทำให้อากาศเข้าได้ดีมากขึ้น ใช้ก้านลูกสูบที่เป็นไทเทเนียมนะแล้วก็เพลาข้อเหวี่ยงแล้วก็ crankshaft ที่มีน้ำหนักเบาทำให้รถคันนี้มีสมรรถนะที่สูงมากครับ ทีนี้เรามาดูภายในของรถคันนี้กันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่เบาะก่อนเลยนะครับ เบาะตัวนี้จะเห็นว่ามันเป็นเบาะ sport seat ของ Ferrari ซึ่งเบาะพวกนี้จะมีการโอบรัดที่แบบดีมากๆนะครับ แล้วก็เป็นเบาะที่ไม่มีกลไกไฟฟ้าเลยนะ จะเป็น mechanic ล้วนๆนะครับ เพื่อที่จะพยายามลดน้ำหนักของตัวรถลง ผมจะให้ดูด้านหลังของเบาะตัวนี้กันนะครับ ซึ่งจากที่เห็นนะฮะ เห็นไหมเบาะตัวนี้สวยจริงๆ เป็นลายคาร์บอนทั้งอัน แล้วก็แบบบางๆอย่างนี้เลย เป็นแผ่นบางๆ มีการเจาะรูตรงนี้ออกมา เว้ารูออกมา เห็นไหมครับ คือมันเข้ากับสรีระของคนมากๆ แล้วก็นั่ง คือนั่งลงไปเนี่ยมันจะเหมือนเป็นแอ่งลงไป แต่พอดี พอดีมากๆ แล้วถ้าเราเซตดีๆนะ ตอนล็อกดีๆเนี่ย ปรับพวงมาลัยดีๆนะครับ ให้ดูนะ จะเข้ามือมาก แล้ว Ferrari เป็นรถที่มี headroom ค่อนข้างโอเคนะ ผมว่ายังเหลือนะ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นั่งหลังตรงๆแบบนี้นะครับ ล็อกอาจจะปรับ ปรับแบบ mechanic นะ ตัวนี้จะต้องปรับแบบปรับมืออย่างเงี้ยขึ้นมา เวลาเราขับเราจะ ค่อนข้างถนัด เบาะเนี่ยถือว่าโอเคสะดวกเลย แล้วทีนี้เรามาดูด้านข้างนะครับ ให้ดูนิดนึง แผงประตูด้านข้างนะครับ ตรงนี้จะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งหมดเลยนะ ตัวนี้จะเป็นที่ดึงปิดประตูนะ ตัวนี้จะเป็นที่เปิดประตูออกไปแบบนี้ ซึ่งด้านข้างเนี่ยจะมีที่พับกระจกนะครับ สามารถปรับมุมกระจกได้ แล้วก็ตรงนี้จะเปิดฝากระโปรงหน้า แล้วก็ด้านนี้จะคือเปิดฝาถังน้ำมัน พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยที่มี red line ขึ้นที่พวงมาลัยตรงนี้ด้วย ตัว paddle shift เนี่ยเวลาเข้าเกียร์เนี่ย ถ้าเข้าเกียร์ว่างคือเราตบคู่นะครับ เข้าเกียร์ N ให้ ถ้าเราตบขวาหนึ่งทีก็จะเข้าเกียร์ ก็จะเปลี่ยนเกียร์ขึ้นไปเรื่อยๆ เวลารถวิ่งนะฮะ เห็นไหมฮะ อย่างนี้ เกียร์ว่าง หนึ่งเกียร์ว่าง รวมทุกอย่างเลยอยู่ในพวงมาลัย ไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวนะฮะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ ไฟเลี้ยวข้างนะครับ ไฟสูงตรงนี้ก็กดได้นะครับ หรือปุ่ม Start Engine ตรงนี้ก็กดเครื่องติดเลย ตรงนี้ก็จะเป็น Pumping Road ก็คือตัวทำให้โช้คเนี่ยนุ่มลงเวลาเราเจอทางที่มันขรุขระก็กดไปหนึ่งทีมันก็จะอยู่ได้พักหนึ่งนะฮะตัวนี้จะเป็น Manettino ก็คือโหมดของ Ferrari ซึ่งเขาจะมีอยู่แค่นี้จริงๆ เราสามารถปรับเนี่ย ปรับได้อยู่แค่ทั้งหมดนะฮะ มี ห้า โหมด โหมด standard ก็คือ sport sport เหมือนโหมด standard ก็คือขับแบบแอร์เย็นเพลงเพราะขับไปเรื่อยชิวๆนะฮะ ถ้าไป race เนี่ยก็คือลง track ได้สนุกมากขึ้นรอบจัดขึ้น ทีนี้ถ้าเรามาที่เป็น ซี ที off ตัวเนี้ย ซี ที off จะหมายความว่ามีการตัดระบบช่วยเหลือบางอย่างออก แต่ไม่ได้ตัดออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะมีการหลุดได้บ้าง การที่ท้ายจะออกได้บ้างนะครับ แต่ถ้าเราไปที่ อี เอส ซี off ตรงนี้เขาจะขึ้นเตือนเลยว่า เฮ้ย อี เอส ซี off แล้วนะ ซึ่ง อี เอส ซี off คือการตัดระบบช่วยเหลือทั้งหมดให้ผู้ขับเป็นผู้ที่ประคองรถด้วยตัวเองนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นเหมาะกับนักแข่งที่ไปลงสนามแล้วมีรันเวย์ที่มันชัวร์ๆนะ สามารถแก้ไขปัญหาได้ เวลาฝนตกก็จะมีโหมด wet ด้านล่างนะครับ ก็อาจจะตัดกำลังรถลงไปนะ เพื่อไม่ให้รถเนี่ยท้ายออกอะไรเงี้ย เพราะรถคันนี้ เจ็ดร้อยยี่สิบ ม้ามันคือมันแรงจริงนะครับ แต่โดยปกติผมก็ขับแค่สปอร์ตแบบนี้นะฮะ ตรงนี้ก็จะมีเขาเรียกว่าสะพานเกียร์นะครับ ก็จะมีเกียร์ถอยหลัง ตรงนี้ปรับเป็น auto หรือเป็น manual ตรงนี้เป็น launch control นะ นี่ก็จะมีไฟผ่าหมาก ตรงนี้ก็จะเป็นกระจกข้าง สอง อันนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นระบบแอร์ของรถนะครับ แอร์ก็จะเป็นช่องแบบนี้นะครับ มีช่องแอร์สี่ช่องเป็นคาร์บอน ซึ่ง Ferrari เนี่ยมันจะมีจออยู่ตรงกลางอย่างนี้ใช่ไหมครับมันก็จะมีสองฝั่ง ฝั่งซ้ายก็จะเป็นเกี่ยวกับข้อมูลรถ ฝั่งขวาก็จะเป็น Entertain หรือ Media นะครับ มันก็จะมีแยกออกมาแบบนี้ชัดเจนเลย ฝั่งขวาเนี่ยสามารถดู map ดูแผนที่ได้ด้วย เรามาดูตรงบริเวณคอนโซลนะ ตรงนี้จะเป็นเหมือนหนังแล้วมีเซาะรูนะฮะ ตรงนี้จะเป็น Alcantara ทั้งหมด ซึ่งตรงนี้จะมี dash ที่เขียนว่า สี่แปดแปด Pista ออกมา แล้วก็มีการตัดลายแบบนี้ ปะด้วยหนังนะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบ Alcantara อีกอันหนึ่ง ซึ่งไม่มีฝาเปิดปิดตรงนี้นะ ไม่มีเก๊ลิ้นชักด้วยนะ โล่งๆเลย และรถคันนี้นะ ก็จะไม่มีระบบซับเสียง ไม่มีระบบเก็บเสียงอะไรเลย คือ คือพยายามลดน้ำหนักมากตรงนี้ เนี่ยคือ body รถ แล้วตัวนี้ก็เหมือนเป็นแผ่นตะแกรงที่เป็นแผ่น plate อลูมิเนียมบางๆเอามาแปะไว้ ไม่ให้ไปโดนที่ตัวแชสซีรถ มันมีแค่นี้จริงๆ แล้วเวลาวิ่งจริงๆเสียงหินเสียงอะไรอะขึ้นมาในรถนี่คือได้ยินแกรบๆเต็มไปหมดเลยนะฮะ เข้ามานั่งตัว สี่แปดแปด Pista กันนะครับโหต้องบอกว่านี่คือครั้งแรกนะที่ผมได้มีโอกาสมานั่ง สี่แปดแปด Pista แล้วก็หนึ่งเลยเบาะภายในเนี่ยให้มาเป็นเบาะแบบสปอร์ตนะครับ ตัวของเบาะเนี่ยค่อนข้างโอบกระชับนั่งสบาย เวลาเราปรับเนี่ยเราต้องใช้มือปรับบิดเอา การขับขี่ของรถคันนี้จะมีเขาเรียกว่าปุ่ม Manettino นะครับ ก็คือปรับอยู่แค่ตรงนี้เอง สปอร์ตก็คือโหมดปกติโหมดขับทั่วไปจะเป็นออโต้ทุกอย่าง แต่เดี๋ยวผมเริ่มต้นที่โหมดสปอร์ตแล้วเดี๋ยวเราลองดูกันนะ ตอนนี้เราขับมาเนี่ยคือเหมือนรถบ้านเลยครับสปอร์ตออโต้เนี่ยวิสัยทัศน์คันนี้ค่อนข้างดีนะ เพราะว่าเฟอร์รี่กระจกเขาค่อนข้างจะตั้งขึ้นมานะครับ หัวผมไม่ไม่ไม่ได้ติดอะไรนะครับ อาจจะมีการผมไม่เกี่ยวบ้างเล็กน้อยนะ กระจกข้างใหญ่สบายนะครับ feel วิสัยทัศน์การขับขี่ถือว่าโอเคเลย เรากดออกมา อันนี้ออโต้นะ นี่โหมดสปอร์ตออโต้ธรรมดาเสียงถ่ายจากข้างนอกเข้ามาข้างในแบบชัดเจนมากเลยนะครับ แล้วเราก็ปรับไว้อยู่ที่วิ่งสัก หกสิบเจ็ดสิบ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเลนดูนิดนึงนะฮะว่าเหมือนเร่งแซงออกไปนะครับ แล้วก็กดออกไป มันเหมือนกับว่ารถเขา น้ำหนักเบาอ่ะ พอรถน้ำหนักเบาเนี่ย เรากดนิดเดียวมันก็ไปครับเนี่ย คือกดแค่เนี้ย มันก็ออกไปเรื่อยๆเลยอ่ะ แต่พอเร่งแล้วดึงเนี่ย รู้สึกเลยว่ามีแรงดึงมาข้างหลังแบบชัดเจนเลย อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองแบบปรับให้ดูนะว่า ถ้าเราขับมา อ่ะ แล้วเราจะ เลี้ยวซ้าย นิ่งไหมก็นิ่งนะ คือรถคันนี้มันกระชับมากเห็นไหมผมลองหักพวงมาลัยดู โอ้โห มันไม่มีโยนอ่ะ คือรถมันเบาครับ ขนาดวิ่งแบบนี้มันโยนกลับได้ มันฉกได้เลยอ่ะ ฉกไปฉกมาได้ เนี่ยคือรถที่มีความเบาในตัวนะ แล้วก็มีแรง downforce ที่ดี เดี๋ยวเราลองปรับโหมดดูนะ จากโหมดสปอร์ตเป็นโหมด race ซึ่งมันเหมาะกับการขับแบบสปอร์ตสปอร์ตมากขึ้น จริงๆ คือมันควรจะเป็นโหมดสปอร์ตแต่มันคือโหมด race นั่นแหละ รู้สึกว่าพอกดคันเร่งไปมันมีเสียงขึ้นมาเลยเห็นไหมฮะ เสียงมันจะมีเสียงโบเข้ามาด้วยเห็นไหม ผมขอปรับไปเป็นโหมด manual แล้วนะครับตอนนี้ ผมจะบอกว่ารถมัน มันเหมือนมัน boost มันมา พอ boost มันมามันกระชากแบบนะลองดูนะ โอ้โห รถมันเปลี่ยนเกียร์ได้เร็วมากๆนะครับ ใครจะไปเชื่อว่านี่คือเครื่องเทอร์โบ มันไม่มีอาการ turbo lag หรือรอรอบรอเทอร์โบอะไรเลย มันมันมาอย่างเงี้ย แล้วเกียร์แบบปึ้งปึ้งเข้ามาแบบทันทีอ่ะดูดิ โหขับได้แค่ขับแค่สามเกียร์สนุกแล้ว แค่เนี้ย โอ้โห คือ ใครจะเชื่อและเรื่องนี้มีจัมป์คอสะพานนิดนึง จัมป์คอสะพาน โอ้โหเนียนเนียนเลยแต่อาจจะเก็บเนี่ยเก็บรอยต่อของสีทาถนนมากเลย คือรถคันนี้มันไม่มีวัสดุบุอะไรเลยนะครับแล้วเวลาที่เราวิ่งในถนนที่ไม่ใช่ไฮเวย์อ่ะมันจะมีเสียงกรับแกรบกรับแกรบจากหินกรวดเนี่ยกระเด็นโดนพื้นรถอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาอ่ะมันจะชัดมากเลยฮะ อย่างเงี้ย เออ ได้ยินไหมได้ยินไหมรถคันนี้มันจะสะท้อนความเป็นถนนมากกว่ารุ่นปกตินะคือรถซูเปอร์คาร์มันเป็นรถที่มันเบาอยู่แล้วครับแล้วการที่เขาเอาน้ำหนักออกได้เนี่ยถึงเก้าสิบกิโลอ่ะมันคือเรื่องยากมากๆรถพวกนี้มันเลยมีน้อยแล้วก็มีราคาแพงมากๆนะฮะแต่ถ้าเราขับโหมด race นะครับแปลกอย่างหนึ่งคือโหมด race Ferrari อ่ะเขาไม่ลากรอบอะไรให้ผมเลย นอกจากผมต้องเริ่มอัดเข้ามารอบเขาจะเริ่ม ดันตัวเองขึ้นไปไม่มีการลากรอบช่วยอะไรเลยไม่รู้เขาจูนมาแบบนี้หรือเปล่าเดี๋ยวผมลองดูนะผมลองกดดูนะ โอ้โห โอ้ ตายแล้ว รถคันนี้มันเหมือนเขาต่อท่ออะเทอร์โบอะเข้ามาในห้องโดยสาร เวลาเรากดเข้ามาเนี่ยมันจะมีแรงอัดเสียงมันจะมีแบบ power เสียงอะอัดเข้ามาเดี๋ยวผมลองเร่งใหม่อีกทีนะ แล้วถ้าเราเปลี่ยนเกียร์เองนะตอนที่เขาต่อเกียร์เกียร์จะมีการต่อให้เห็นว่าต่อเร็วมากแล้วก็แบบต่อตึ้งตึ้งตึ้งเข้ามา มันได้อรรถรสมากนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมกลับเข้ามาเป็นออโต้ ตอนเปลี่ยนนะ เนี่ยตอนกดเกียร์ คือปึ๊บปึ๊บคือเกียร์คันนี้จับได้มันมากแล้วรอบเขาจัดมากรอบเขาไปแบบ แปดพัน อ่ะดูดิแป๊บเดียว redline ขึ้น แปดพัน ความรู้สึกของการขับเฟอร์รุ่นธรรมดานะเวลาเราเร่งแล้วเนี่ยหน้ามันจะลอยๆแต่คันนี้รู้สึกว่ามันลอยไม่มาก โอ้โห เนี่ยเสียง ทีนี้เราผมลองมาขับแบบโหมดปกตินะครับเหมือนรถบ้านเลยวิ่งแปดสิบออโต้ทุกอย่างนะเข้ามาที่สปอร์ตก็พยายามจับ feeling ดูมันจะเป็นยังไงบ้างนะฮะ หนึ่งเลยนะ ถ้าคุณขับอย่างนี้แล้วคุณจะสปอร์ตหรือต้องหักหลบอะไร อันนี้คือช่วงล่างคุณคุณไม่มีการโยนอยู่แล้วเพราะรถมันเซ็ตมาดีมาก ถามว่ามันแข็งไปไหม ตอนนี้วิ่งไฮเวย์เนี่ยก็ปกติผมนะรอยต่อถนนได้ไหมสำหรับผมนะ มันดีกว่ารถทั่วไปด้วย <laughs> คือถ้ารถทั่วไปอ่ะมันลงมันเจอรอยต่อแล้วมันลงปุ๊บมันก็เด้งขึ้นมาเบี่ยงซ้ายขวาซ้ายขวาแต่อย่างเงี้ยคือมันก็ข้ามไปเลยอ่ะมันจะไม่มีอาการให้รถฉลับซ้ายฉลับขวาแล้วมันก็คือข้อดีแต่ว่าที่รู้สึกได้เลยนะ ตอนนี้คือเสียงถนนอ่ะดังดังมากเสียงภายนอกเข้ามาไหมเข้ามาครับเข้ามาเยอะด้วย ซึ่งรถคันนี้นะครับทำอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยแค่ สองจุดแปดห้า วิ และศูนย์ถึงสองร้อยเนี่ยแค่ เจ็ดจุดหก วิ top speed คือ สามร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คือมันเร็วมาก ๆ และสิ่งที่ทำให้รถคันนี้มันเร็วก็คือว่ารถคันนี้มีน้ำหนักที่เบามาก ๆ แรงม้าที่สูงกว่ารุ่นปกติ แล้วก็มีแรง downforce ที่ดีมาก ๆ ด้วย ซึ่งรถคันนี้ใช้ระบบส่งกำลัง Dual Clutch เจ็ด Speed ซึ่งทาง Ferrari เขาก็จะเรียกว่าเกียร์ เอฟ วัน โดยระบบส่งกำลังเนี่ยได้รับการปรับอัตราทดใหม่ เพื่อให้มันมีความเหมาะสมกับการที่จะเอาม้าลงพื้นให้ได้ดีที่สุด พร้อมกับมีชุดกระจายแรงบิดที่ดีมาก ๆสำหรับรุ่นนี้นะฮะ ส่วนช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยจะเป็น Double Wishbone ส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็น Multi Link ซึ่งจะมีการติดตั้งควบคู่กับระบบควบคุมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวก เอฟ วัน Traction ต่างๆ ที่เขามีมาในตัวรถโช้คก็สามารถปรับความหนืดได้ด้วย แถมยังมีระบบเฟืองท้ายไฟฟ้าแบบ e-diff สาม และระบบ Ferrari Dynamic Entrance ซึ่งระบบเนี่ยจะปรับแรงดันเบรกที่คาลิเปอร์อัตโนมัติ ทีนี้เราลองมานั่งคุยเรื่องที่น่าสนใจของรถรุ่นนี้กันนะครับ รถรุ่นนี้มีความน่าสนใจอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ก็คือเรื่องของราคานะครับ ตอนที่รถคันนี้นะครับเปิดตัวในปี สองพันสิบเก้า-สองพันยี่สิบ เนี่ยเขาเปิดตัวด้วยราคานะครับประมาณ สามแสน ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ผ่านไปวันนี้นะครับ ห้า ปีแล้ว มือสองนะครับขายกันอยู่ประมาณ ห้าแสน ห้าแสนห้า ขึ้นอยู่กับออปชั่น จะเห็นได้ว่ารถรุ่นนี้นะครับราคาขึ้นเกือบเท่าตัว มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก เพราะว่ารถรุ่นนี้นะครับเป็นรถรุ่น lightweight ตัวสุดท้าย ซึ่งตัวใน generation ที่เป็น เอฟ แปด เนี่ยเขาไม่ทำ lightweight ครับ แล้วมันก็ไม่มีอีกแล้ว มันก็เลยทำให้รถตัวนี้มันมีความน่าสนใจในต่างประเทศหรือในประเทศไทยนะ ในประเทศไทยเนี่ยถ้าเป็นเจ้าของรถที่ซื้อคันนี้ป้ายแดง วันนี้ขายเนี่ยไม่ขาดทุน แล้วก็เหมือนกำไรใช้ เพราะฉะนั้นคนที่จะซื้อ Ferrari รุ่นนี้ได้นะครับ ไม่ใช่คนที่เดินเข้าไปแล้วก็ซื้อได้เลย ต้องเป็นคนที่เคยซื้อ Ferrari รุ่นก่อนหน้า หรือรุ่นที่พิเศษหรือรุ่นธรรมดาเป็นลูกค้า Ferrari อยู่แล้ว ถึงจะมีโอกาสได้ซื้อรถแบบนี้นะครับ มันเป็นเรื่องที่แบบเฮ้ยน่าสนใจนะสำหรับคนที่จะเล่นรถแล้วศึกษาเรื่องรถรุ่นนี้เป็นรุ่นหนึ่งที่คนเล่นรถต้องมี และอีกเรื่องหนึ่งก็คือถ้าเรามาเปรียบเทียบแบรนด์อื่นๆล่ะ รุ่น lightweight มีรุ่นไหนบ้างที่มาชนกับ สี่แปดแปด Pista ได้ ถ้าเป็น McLaren ก็คงเป็น หกร้อย แอล ที นะครับ ก็ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบเหมือนกันนะ เป็น สามพันแปดร้อย วี แปด Twin Turbo แต่แรงม้าเขาอยู่ประมาณ หกร้อย แรงม้านะครับ ถ้าเป็นในส่วนของ Porsche ล่ะ Porsche ก็จะมี จี ที ทู อาร์ เอส ที่เป็นเครื่องเทอร์โบเลยนะฮะ ก็ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ เจ็ดร้อย ม้าเลยนะ ก็แรงม้าค่อนข้างเยอะ ราคาก็ สามสิบ กว่าล้านเหมือนกัน ถ้าเรามาดูในส่วนของ Lamborghini บ้างล่ะ Lamborghini ก็จะมี Huracan Performante นะครับ ซึ่ง Huracan Performante เนี่ยก็จะเป็นเครื่อง เอ็น เอ และ วี สิบ นะฮะ แรงม้าก็ หกร้อยสี่สิบ แรงม้านะ ราคาเมืองไทยก็ สามสิบ กว่าล้านเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่ารถตระกูล lightweight ต่างๆเนี่ยก็จะมี character ที่ชัดเจนนะ แล้วก็มีความต้องการที่ไม่เหมือนกับรถตัวปกติ เพราะว่ารถแบบนี้จะมีน้อยนะครับ มี character ที่ชัดเจน มีน้ำหนักเบา มีแรงม้าที่มากกว่า มีความ limited มีน้อยกว่า และนี่ก็คือเรื่องราวของ สี่แปดแปด Pista ซึ่งปีนี้นะครับผมตั้งใจที่จะมาถ่ายคลิปรถแบบนี้ให้มากขึ้นนะ เพื่อนๆมีรถรุ่นไหนที่อยากจะดูคอมเมนต์มานะครับ ส่วนวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เจ้าของรถนะครับ Avery Dennison นะครับ ฟิล์มกรองแสง ฟิล์มใสกันรอย ฟิล์มเปลี่ยนสีรถนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ตามร้านตัวแทนจำหน่ายของเขานะครับ แล้วก็ขอบคุณสถานที่นะครับ Orile Juice and Coffee Bar นะครับ อยู่แถวทองหล่อนะ แวะมาได้ตรงนี้นะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ